คุณไพจิตร โกษาคาร ก่อนเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต ได้ประกอบอาชีพครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี นานถึง 14 ปี ก่อนจะออกมาประกอบธุรกิจประกันชีวิตกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนในปี 2531 ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างตั้งใจจึงได้เลื่อนตำแหน่งจากการเป็นตัวแทนขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารหน่วยและผู้บริหารศูนย์ในปี 2541 การให้บริการลูกค้าดุจเครือญาติและการสร้างทีมงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลงานสำเร็จตามเป้าหมายทุกไตรมาส จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขยายงานภูมิภาค 98 เมื่อปี 2554 โดยมีทีมงานในตำแหน่งผู้จัดการภาคถึง 11 ภาค ตำแหน่งผู้บริหารศูนย์ 51 ศูนย์ ตำแหน่งผู้จัดการหน่วย 106 หน่วย และมีตัวแทนมากกว่า 200 ตัวแทน ด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์ จึงได้รับรางวัลเกียรติยศและติดคุณวุฒิต่างๆมากมาย เช่น MDRT MBRT Gamma Award TNQA TMC รางวัลคนดีสีสังคม รางวัลผู้บริหารดีเด่นทุกไตรมาส รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ คือได้เป็นแชมป์ซัมมิตคลับอันดับหนึ่งระดับฝ่ายถึง 7 ครั้ง นอกจากนี้ในทีมงานยังได้รับคุณวุฒิ COT 1 ท่าน และคุณวุฒิ MDRT MBRT มากถึง 17 ท่าน ได้ทัศนศึกษาทั้งภายในประเทศและต่างประเทศมากมายหลายครั้ง ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่น พาทีมสู่ความสำเร็จ ผลงานสะสม 12 เดือน รวม 103.33% นับเป็นผลงานอันดับหนึ่งของผู้อำนวยการบุญยงหันตพงศ์ ซึ่งเป็นอันดับ 15 ของประเทศด้วยเบี้ยรวมทั้งปี 65,842,342 บาท และเบี้ยเก็บสะสมทั้งทีมในปี 2564 รวม 397,509,581 บาท นี่คือแชมป์แห่งความสำเร็จของทีมงานฝ่ายขยายงานภูมิภาค 98 ทุกท่าน นำโดยผู้จัดการฝ่ายขยายงานภูมิภาค 98 คุณไพจิตร โกษาคาร
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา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  ชุดโกโกวา ชุดโกโกวา พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา